สวัสดีค่ะ SKM เกษตรแฟมิลี่ค่ะ วันนี้ก็มาแกะกล่องพัสดุอีกแล้วนะคะ คนมักต้นไม้พี่น้อง เวลาเข้าไปดูต้นไหนสวยก็สั่งซื้อ แต่ก็สั่งในราคาที่ถูกพี่น้อง บ่เคยสั่งแพงนำเขาจักเทื่อหรอก สำหรับคนบ้านๆเนาะ เห็นแล้วก็อดใจไม่ไหว สั่งพี่น้องเลย ความสวยความงามเนี่ย สร้างซองกระถางพี่น้อง ห่อใส่ตองกล้วย ใบตองกล้วยนะพี่น้อง อันนี้ก็คือต้นกวักพระพรหม ก็สวยงามประมาณนึงพี่น้อง ไม่ได้ใส่กระถางใส่ถุงดำนะ อันนี้เขาใส่ถุงดำ การห่อกันแล้วแต่ถนัดไผถนัดมันเนาะพี่น้อง ถ้ารู้ตัวว่าห่อไม่ดีก็ส่งไปรษณีย์สิปลอดภัยกว่าเด้อพี่น้อง ถ้าส่งเคอรี่นี่ต้องแพ็คดีแพ็คสวยนะคะ แพ็คบ่ดีนี่ ส่งไปรษณีย์ก็สิมีโอกาสปลอดภัยกว่ากันพี่น้อง แกะดูแกะดู นี่ก็เอาทิชชู่ เพื่อความชุ่มชื้นของต้นไม้นะพี่น้อง กว่าจะมาถึงก็นานนะคะ หลายวัน ใบก็ลายสวยอยู่พี่น้อง มีถุงละสองต้นนะคะ กวักพระพรหม ก็มีตำหนิแน่พี่น้อง แต่ก็ช่าง ต้นไม้ก็ยังสดชื่นอยู่ค่ะ บ่เหี่ยวเฉาพี่น้อง สงสัยมาอยู่นี่เสอะ ใบสยันอยากเบิดอยู่ อดใจไม่ไหวนะ มีแต่อยากดึงอยากยางออกรถดอกเพิ่นใบขี้เหร่ขี้เหร่ ออกลูกเดียว ก็สวยใช้ได้อยู่พี่น้อง กวักพระพรหม ลายใบก็ยังบอกชัดเจนนะพี่น้อง สียังไม่ชัดเจนเลยนะคะ อันนี้ก็ แยกลงกระถางได้สี่กระถางค่ะ สี่ต้นสี่กระถางพี่น้อง ใจหมัก สั่งชื่อเนาะพี่น้อง ความสุขของเราคนบ้านๆค่ะ